คุณผู้ชมที่รักคะเมื่อกี้นี้เราสองคนก็พูดไปถึงเรื่องของสูตรที่จะช่วยต่อมหมวกไตให้ดีขึ้นได้แล้วนะคะ สูตรนี้คือ Grape and Ginseng ถามดรดีกว่าค่ะว่าประโยชน์และคุณสมบัติของเขาคืออะไรคะ
คือตอนแรกที่แบบเหมือนกับว่ายุ้ยเข้ามาคนไข้เข้ามาด้วยต่อมหมวกไตอ่อนล้าแล้วยุ้ย checklist แล้วอะตอนแรกยุ้ยก็จะให้ไปโรงพยาบาลเพื่อเจาะถ้าคนไข้ไม่สะดวกก็ลองให้ทำ test 4 test แต่ว่าเดี๋ยวจะเล่าเรื่อง Grape and Ginseng ก่อนแล้วยุ้ยก็บอกว่าให้เขาปรับพฤติกรรมโดยเฉพาะเรื่องของการกินการนอนการพักผ่อนค่ะการพักผ่อนสำคัญมากแล้วก็การคลายเครียดของตัวเองยุ้ยก็จะจ่าย Grape and Ginseng คราวนี้โสมมันมีหลายพันธุ์บางพันธุ์เนี่ยมันร้อนอย่างเช่นโสมเกาหลีอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยใช้ American ginseng ค่ะ เป็นโสมพันธุ์อเมริกันก็ใส่ลงใน Grape and Ginseng สารสกัดเมล็ดองุ่นเนี่ย ช่วยเพิ่มสมาธิค่ะช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรงเพราะเครียดมากๆอ่ะเดี๋ยวเส้นเลือดแตกพี่เปิ้ล
ค่ะ
ยุ้ยก็เลยคิดว่าทำไมเราไม่ขายโสมอย่างเดียวถ้าเราขายโสมอย่างเดียวอ่ะเขาเครียดๆแล้วแบบเส้นเลือดเขาแตกอ่ะเขาก็ไม่ต้องเครียดอีกต่อไปเปล่าคือมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยยุ้ยก็เลยผสมเมล็ดองุ่นไว้ให้ด้วยเพราะรู้ว่าสูตรนี้เราจะใช้แบบนี้ เมล็ดองุ่นเพิ่มสมาธิค่ะช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรงป้องกันเส้นเลือดในสมองแตกตัวโสมเนี่ยมาตรงๆเลยค่ะคลายเครียดทำให้ร่างกายปรับตัวเข้ากับภาวะเครียดได้ดีค่ะเพิ่มความว่องไวในการคิดช่วยเรื่องของสมองมืดมัวนี่แหละเพิ่มความจำเพิ่มสมาธิเพิ่มความสดชื่นเพิ่มความทนทานค่ะเพิ่มความอึดแล้วก็บำรุงร่างกายช่วยให้หายอ่อนเพลียและอ่อนล้า
อย่างนี้ก็
ก็เลยเป็นสูตรที่ลงตัวแบบนี้
เลยเป็นสูตรที่ลงตัวแล้วก็ช่วยเรื่องต่อมหมวกไตอ่อนล้าได้นะคะทีนี้ถามดรค่ะดรบอกว่ามีตั้ง4
ใช่ ใช่ค่ะ
test ที่เราจะสามารถ test ตัวเองได้เมื่อกี้ช่วงแรกเราผ่านไป1 test แล้วนะคะ
จริงๆแล้วอะ test มี4 test มันก่อนยุ้ยถามพี่เปิ้ลว่าพี่เปิ้ลกั้นหายใจได้นานเท่าไหร่อะไรเงี้ย
พี่กั้นได้เต็มที่เลย1 นาทีค่ะ
คนปกติเนี่ยจะกลั้นอยู่ระหว่าง30วิถึง90วินาทีคือ
จริงเหรอพี่กั้นได้นานเหรอคะเนี่ย
กั้นได้นานค่ะคือแต่มันเป็นแค่ test เดียวถ้าเกิด
แล้วมันแสดงอะไรคะ
มันแสดงว่าถ้าเรากลั้นได้ไม่ถึง30วิเนี่ยเราอาจจะเป็นต่อมหมวกไตอ่อนล้าก็ได้ แต่ test ที่2ที่ยุ้ยบอกไปแล้วก็คือ
อ๋อ
White Surgeon Line ที่ลองขีดเอาแหลมๆมาขีดอุ๊ยตายละเครื่องลายละ
ค่ะขีดเนื้อ
<laughs> เนี่ยช่วยเรื่องต่อมหมวกไตอ่อนล้ายุ้ยข้างหลัง
ปุ๊บมันก็จะเป็นสีขาวอย่างนั้นนะคะ
ใช่จริงๆมันเป็นแบบเหมือนกับเป็นแหลมๆทิ่มอะค่ะแล้วมันก็จะกลายเป็นสีชมพูแต่ถ้าเกิดว่ามันคาเป็นสีขาวเนี่ยก็มีสิทธิ์ต่อมหมวกไตอ่อนล้า test ที่3เนี่ยต้องให้เพื่อนช่วยอะคือเรานั่งอยู่ในห้องมืดแล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยเอาไฟฉายกระบอกไฟฉายมาฉายตรงๆเข้าไปที่ตาเราอะปรากฏว่าให้เพื่อนสังเกตว่ารูม่านตาเราดำๆอะมันจะหด อัตโนมัติมนุษย์เนาะแต่ถ้าเราอ่อนล้าต่อมหมวกไตอ่อนล้ามันจะไม่ค่อยหดพี่เปิ้ลมันจะหงายสู้แสงอยู่งั้นอะ
ค่ะ เราสามารถทำเองได้เหรอคะเข้าไปในห้องมืดๆอ๋อแล้ว
ไม่ได้ต้องเพื่อนช่วยอันนี้ต้องเพื่อนช่วยเพื่อนสังเกต
เพื่อนเพื่อนเอาไฟส่อง
ใช่ ใช่แล้วเขาต้องสังเกตให้
แล้วสังเกตรูม่านตานะคะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
เขาเรียกว่า pupil test
อืม
แล้วอันที่4อะค่ะก็คือกลุ่มต่อมหมวกไตอ่อนล้าเนี่ยก็จะมีเรื่องของ ยืนแล้วเวียนหัวคือพอในท่าตั้งเนี่ยความดันตกลงแล้วก็มีอาการสังเกตอื่นอาจจะอยากกินเค็มอยากกินหวานอย่างเงี้ยคือต่อมหมวกไตอ่อนล้าแล้วแบบเนี้ยค่ะ
อืมค่ะก็ได้ฟังไปทั้งประโยชน์ของ Grape Ginseng นะคะแล้วก็ทั้ง4 test แล้วที่เราสามารถจะ test ตัวเองได้นะคะทีนี้มันมีสารอะไรอีกไหมคะที่จะช่วยเรื่องต่อมหมวกไตอ่อนล้าให้ดีขึ้นได้อีกนะคะ
ยุ้ยว่าสูตรนี้เลยนะก็คือ L-theanine ค่ะแล้วก็กลุ่มวิตามิน B ที่บำรุงสมองและคลายเครียดในสูตรเดียวกันมีของไทยทำอยู่ตัวหนึ่งเป็นสูตร L-theanine บวกวิตามิน B 1 6 9 12 อยู่ในแคปซูลเดียวกัน
วิตามิน B 1 6 9 12
และ L-theanine อยู่ในเม็ดเดียวกัน
และ L-theanine อยู่ในเม็ดเดียวกันนะคะอันนี้รู้เลยค่ะเพราะว่าจารุณีทานเป็นประจำตัวนี้เลยค่ะ Easy
แต่ว่าสบายๆ
ค่ะ
ค่ะ
Easy ของเราเป็น Z นะคะเอาไว้ช่วยสุขภาพร่างกายของเรานะคะในชื่อ Easy นี้ค่ะคุณยุ้ยช่วยแนะนำงานวิจัยมันมีงานวิจัยไหมคะ Easy เนี้ย ต้องมี
ตัว L-theanine นะคะ
ค่ะ
L-theanine ใน Easy เนี่ยมันมีงานวิจัยมากมายค่ะในเรื่องของการลดความเครียดความวิตกกังวล แล้วที่สำคัญเนี่ยมันเพิ่มความรู้สึกของการอยู่ในปัจจุบันขณะ เวลาเรากินเข้าไปเนี่ยเราจะว่างและโล่งเหมือนกับเราอยู่ในปัจจุบันอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ผ่อนคลายค่ะ1 6 9 12ที่ใส่ลงใน Easy เนี่ยมีงานวิจัยเรื่องการทำงานที่เป็นปกติของสมองโดยที่ Easy เนี่ยโดยรวมภาพรวมของ Easy เนี่ยจะเป็นสารอาหารที่ช่วยการทำงานที่เป็นปกติของสมองประสาทแล้วก็กลุ่มวิตามินเนี่ยช่วยในเรื่องของเส้นประสาทปลายประสาทอักเสบได้ตัว folic acid หรือวิตามิน B9 เนี่ยช่วยลดความเสี่ยงของหัวใจและหลอดเลือดซึ่งคนที่เครียดเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงของหัวใจและหลอดเลือดสูงก็เลยเลือกเป็นสูตรนี้เนาะช่วยเรื่องโลหิตจางคลายเครียดค่ะผ่อนคลายสมองและระบบประสาทแล้วตัวยุ้ยเนี่ยแนะนำให้คุณผู้ชมกินตอนเช้าเหมือนยุ้ยอย่างเงี้ยกิน2แคป แล้วยุ้ยก็จะรู้สึกนิ่งไปเลย
อันนี้ตัวนี้นะคะที่มี
ใช่ easy
L-theanine
ค่ะ
แล้วก็วิตามิน B1 B1 6 9 12 นะคะอยู่ในนี้
และ L-theanine ยังมีเยอะในชาเขียวเครื่องดื่มที่แบบยุ้ยคิดว่า คนที่ต้องการความสุขสงบและผ่อนคลายทุกคนอยากกินนะคะ Definitely Green Tea ค่ะ
L-theanine มีในชาเขียวด้วยเครื่องดื่มประจำวัน ซึ่งจริงๆเราก็สามารถดื่มแล้วก็สามารถใช้ดูแลตัวเองได้เลยในเรื่องของหมวกไตนะคะ ทีนี้เรารู้แล้วว่า grape ginseng สารสกัดเมล็ดองุ่นผสมกับโสมช่วยให้ร่างกายเราปรับความเครียดได้อย่างดีและ L-theanine ค่ะที่อยู่ในชาเขียวแล้วยังมี Easy นะคะแล้วยังมี Easy อีกตัวหนึ่งที่มี L-theanine ผสมอยู่ด้วยกลุ่มนี้มีวิตามิน B สำคัญต่อสมองและประสาทช่วยคลายเครียด และยังทำให้เราเนี่ยอยู่ในสภาวะที่คุณยุ้ยเรียกว่าอยู่ในปัจจุบันขณะได้อย่างดี แล้วอาการหมดแรงจากต่อมหมวกไตอ่อนล้าที่คุณยุ้ยแนะนำล่ะคะ คือ เราจะสามารถแนะนำสารอาหาร อะไรมาเพิ่มเติมได้คุณยุ้ยบอกว่าให้ชูตัวนี้ก่อนเลย
แมกนีเซียม D-ribose ค่ะ
นี่ค่ะ
แมกนีเซียมมีงานวิจัยช่วยให้นอนหลับดี ลดความเครียด ความตื่นเต้นกระวนกระวาย และอาการทางจิตและประสาทค่ะ แล้วก็ยังช่วยให้เกิดการผ่อนคลายกล้ามเนื้อขยายหลอดเลือด ส่วน D-ribose ให้พลังงานทันทีค่ะ ช่วยอาการอ่อนล้าเรื้อรัง ช่วยลดภาวะปวดทั่วตัว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องปรับพฤติกรรมการนอนค่ะ นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ แล้วก็หากิจกรรมคลายเครียดให้กับตัวเองด้วย
ค่ะถ้าปรับ เรื่องราวอย่างที่ดร.บอกนะคะทั้งการนอนทั้งสูตรของเราทั้ง3สูตร นะคะ3สูตรนะคะค่ะ
ค่ะ
Grape ginseng นะคะแล้วก็
Easy
Easy
แมกนีเซียม D-ribose
นะคะ3อย่างนี้ต่อมหมวกไตก็จะถูกดูแลได้เป็นอย่างดีค่ะหากคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวที่คุยกันนะคะสอบถามเข้ามาได้เลยที่ Line @TopShopping ตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะวันนี้เวลาหมดค่ะเราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะในวันนี้ค่ะกลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่ JKN 18 Top News ด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top
top top ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ